โอ้โห หิวหิว อืม Hello everyone everywhere สวัสดีครับทุกวันครับจากลูกอีสานมากินมาเที่ยว ปุ๊บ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 ไปอ่ะพี่น้องมา มีน้ำแซ่บๆมาฝากพี่ต้นน้องอีกคือเก่าครับ นี่พี่น้อง มื้อนี้จัดก้อยขมมากครับ โอ้โหอ่ะ ข้าวเหนียวร้อนๆเหมือนเดิมนี่ เอาบรรยากาศก็นี่แหละครับทงไฮทงหน้าคือเก่า โอ้อากาศโอบเอาพี่น้องฝนมาตกสองมือแล้ว มาแซ่บๆกัน นี่ครับผักเคียงหลายๆมีลูกโดดมีมะเขือม่วงมะเขือเปราะ มะละขี้นกครับนี่ลูกน้อยๆแล้วก็ได้บักเลียนฟ้ามาครับ เลียนฟ้าหรือบักเพกาวะ เอ้พี่น้อง โอ้โห มามาแซ่บๆกันครับ ลุยเลยได้ลุงวัน หิวหิว อืม ขมลำลำ ก็คือบรรยากาศ ฝนฟ้าตก จ้าบานอ้วนสองหมื่นแล้วฮะ เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง พี่น้องที่ เจอน้ำท่วมเนาะโอ้ปีนี้ ถือว่าหนักเนาะ ผักแพรวคุย อืม ขมลำลำ อืมเนาะ อืม เสียงเหนียวมาเนี่ย ก็มีต้มขมสด อืม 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 ข้าวเหนียวติดมือ อ้าว อืม โอ้ยเจอลูกโดดเจอกระเทียมไปพี่น้อง <laughs> จวดจ้าดขนาด อืม ไม่ค่อยได้กินเนื้อเลยพี่น้อง บรรยากาศดี ข้าวแซ่บๆ อืม เอาพี่น้อง มือกะ โอ้ ทุกท่าน แล้ววันเราไปกินต่อเลยเนี่ย อืม เอาเนี้ยไม่ค่อยดีไปไหน เอาเขา เกาไม่หนึ่ง เหนียวเต็มมือ อ่ะครับมื่อนี้ก็ เป็นเมนูก้อยขมครับ ก้อยขมอำล่ำกับผักเคียงอะไร ไม่เรียนฟ้ามีมะละ ลูกโดดกระเทียม ผักแพรว หัวละพา ข้าวเหนียวห่อนๆเข้ากันครับ กินไปไฮไป <laughs> มันมันห่อนมันแสบเนาะทางกินทั้งแสบทั้งห่อนห่อน เฮ็ดให้อรรถรสในการกินเพิ่มขึ้นอ่ะบรรยากาศก็ดี แซ่บๆไปเก่าเนาะพี่น้อง อ่ะไปมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกวันด้วยครับเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ ปูนปูน